ไม่เราต้องเผื่อพวกที่เขามาทำอาหารโต๊ะจีนด้วย แต่เพื่อเขาบอกคนเลยอะไร
สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 20:19 น.นะครับพวกเราก็กำลังเตรียมงานกันอยู่นะครับ
ข้างหน้า
ไหนนะครับ
ไหลละเด้อ ห้ามเว้าพื้นคน ห้ามเว้าพื้นคนนะ มาเด้อพี่น้องมายกโต๊ะซอยคอย มาเด้อมาเด้อ
หมายถึงจะ
เอาอันแรกก่อน
ยกโต๊ะ
เอาออกแม่กระเป๋ายังไงของใครอยู่เลยลากเอาได้
เอาทำไมไม่เห็นมีใครไปคุยกับ FC หรอ
ไม่เป็นไรให้ FC ดู เอาไรแม่ไปคุยเลย นั่งอยู่เฉยๆแม่ไปคุยเลย
ซื้อตั๋วซื้อบัตรตั๋วมาหน้าสวัสดีครับแม่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ใจเนาะ แต่ยังว่าให้ว่าเปิดได้
สวย
เอาไม่ใครไปบอกกับ FC ถือกล่องก่อนว่า ไปถือแล้วก็ไปปักดิ มาตั้ง
บอกเพื่อนแนว
ปักลิงเหรอ
มันอะไรเป็นแอดมิน
ปักลิงเหรอ
แหมครับแม่กล้องกันละ
ปักลิงแล้วใช่ไหม
โตเกียวมิวสิกได้ขนาด
โอยกกันกรุณาใส่โทร
สวัสดีค่ะโอเคค่ะโอเคเดี๋ยวขอเบิ่งคอมเมนต์หน่อยด้วยค่ะ เปิดกระหันกล่องทั้งอื่นเลยตัว ได้ค่ะได้ค่ะ สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมแอดมินด้วยนะคะ เดี๋ยวเด้อค่ะเด้อ ซื้อบัตรจองตั๋ว สวัสดีค่ะ800คนค่ะ เดี๋ยวเด้อ ให้ข่อยหันทางหนาก่อนเนี่ยก็จะเห็นข่อย
สวัสดีจุงกระแมวบองโปร
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ โอ้ สวัสดีค่ะ น้องลีโอเป็นยังไงบ้างคะ น้องลีโอดีขึ้นแล้วค่ะ โอเคอันนี้ ถึงมีหมอมือหมอแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีมเราด้วยนะคะ
โทรศัพท์ใครโทรศัพท์ใคร แม่ยาดมเจ้านี่
แล้วต้องใส่ยาดม ตอนนี้กำลังเคลียร์สถานที่ที่จะทำ ไลฟ์สดกลุ่มปิดรอบที่10พรุ่งนี้นะคะ ตอนนี้กำลังเคลียร์ค่ะพี่น้อง แชร์ให้แล้วค่ะขอบคุณค่ะ สะดุดบ่ค่ะ เราไลฟ์อยู่ สถานที่ด้านนอกนะคะอาจจะ สัญญาณอาจจะขาดขาดหายหายแน่ก็ขอโทษขออภัยนะคะน้องดีขึ้นแล้วค่ะ น้องลีโอดีขึ้นแล้วน้องเจนนี่จะได้มาไหม
น้องเพนนีดีขึ้นหรือยังคะ
โอ้น้องเพนนีดีตลอดค่ะ <laughs> ลีโอไม่สบายค่ะลีโอเป็นไข้นะคะก็คือเพื่อนได้ไปนอนโรงพยาบาลนะคะ ว่าเป็นตัวคุณ
เจ้าหาในเพิ่นเบิ่งเหนียงใหญ่
โอ้ขอค่าอ่านคอมเมนต์
เอาคือเราบอก
ยังเอาลงมุดอยู่ใส่
เอาออกโทรศัพท์นั่นยายของสิยก
เอาขอว่าสิเปิดเบิงอะ
นี่
ว่า
มุด
เอามุ
1,600
ดจากไหนคนสิยกของแหม
มุดอยู่หม่องไหนเอามาหามาก่อน
เอาเจ้ากระส่งเขาไปที่ไหนขอความเจ้าเจ้าไปคัดลอกมาเหมือนยาย
บริมีแม่มาเดี๋ยวเขาไปหาก่อนอยู่ใส่เนี่ย
แอดมิน ผู้ใหญ่บ้านเบิ่งคลิปนี้อยู่หัก
โอ้
เดีย
เงินเด้อแอดมินเฒ่านี่เด้อ
เอา อักมีหักเงินแอดมินตัวนี่เอาพี่น้องเบิ่งเด้อแอดมินนี่เด้อเอา
แอดมินเฒ่าหัก บอกไว้ส่งลิงก์กับ
สักครู่นะคะ
ว่านี่เขาไปในหน้าเพจนะ
เอา
เดี๋ยวลิงมันอยู่หม่องไหน
แอดมินด้วยนี่แอดมินด้วยนี่
ไม่ใช่เขาหน้าเพจไปเลยเจ๊จบ เขาหน้าเพจ
อ่ะแล้วลิงมันอยู่หม่องไหน
ขอให้ลีโอหายไวๆครับขอให้หายทันมาเล่นกิจกรรมพรุ่งนี้กับเพื่อนๆนะครับ
เออเขาสิบอก หน้าเพจ เออปึ๊บเนี่ยกี่สามขีด นี่ดิ
ส่งกำลังใจนะคะเข้าไปรอในกลุ่มแล้วค่ะขอบคุณครับ
เอาไปส่งลงในหันลงที่เขาอะไร
สวัสดีครับ
ใช่
ขอให้น้องลีโอหายไวๆครับ
เอาเดินไป อาโจเหวินไปแล้ว
ซื้อบัตรจองตั๋ว
ขึ้นยัง
เดี๋ยวยังไม่มา
ยังไม่มาใช่ไหม
ใจเย็นๆ
ครับ
ตายแล้วพญายหนุ่มยกโตเอานี่โตนเล่าบ่ค่ะ
น้องยูริมานะครับยูริมานะครับ
ปล่อยว่าตายยกโตซื้อ ยกโตซื้อมาตาย
ยูริอยู่สีชมพูนะครับผม
คือเราบอก
ย่างเลย
เอา
เป็นภาคชูรัตเด้
พี่สายบ่
ใส่เพ่นผัก
PN เสื้อแดงๆ
บ้าน ไอ เน็ตซ่าอยู่นี่
เน็ตช้าครับ
แม่นเพิ่นว่าสะดุด
ขึ้นบ่
PN เสื้อสีแดงอ่ะ
เดี๋ยวรอหมดแป๊บนึงยังไม่มาเลยพี่
หรือว่าส่งไปอีกรอบนึง
ใจเย็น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 
ยังหรอกครับคอมเมนต์หลายครับ
ใช่ไหม
ขอให้ลีโอหายไวๆค่ะ
เล่าตัวแย่สาย
นี่คอมเมนต์พี่หนุ่มยกโต๊ะเพิ่งขึ้นเนี่ย
อะไร
อ๋อพี่หนุ่มเมื่อกี้ยกโต๊ะตายแล้วพี่หนุ่มยกโต๊ะ
คอมเมนต์พี่หนุ่มยกโต๊ะเพิ่งขึ้นเนี่ย
ฟ้าที่สาเนี่ย
ซาแห้งครับ
อ๋อ
จักซาภาษาอันคอมเมนต์ว่าขึ้นไหมอะไรบางเว้นเนี่ย กำลังจะอ้าปากน้องหนุ่มดักก่อนเพื่อนว่า ดักอะไรล่ะ
เพิ่นว่าบ่ตายดอกกันเพิ่นนั่น
ดัก ไปวันตาย
ยกโต๊ะซื่อๆบ่ตายดอกว่า
อ๋อ
ป้าแล้วสั่นว่ายิงนมยกโต๊ะ
โอ้ลิงขึ้นนั่นมากเลยครับขาลิงอยู่ด้วยครับ
เอา ใช่ที่จริงเริ่มไลฟ์แล้วก็ส่งไปเลยเนาะจะได้ทัน
ครับ
จะได้โตง่ายวะนี่
อันนี้
ครับ
เจยกง่ายป่ะนี่
รอแป๊บหนึ่งครับ
มียิ่งยันโมเป็นลม
พี่วันที่28มาตลาดมหาชัยต้นสนไหมคะ
เจเพชร
ขอให้น้องลีโอเออ
เอาพี่ถือเลยเดี๋ยวมันขึ้นพี่ก็ปักหมดเลย
ได้ค่ะ
ครับวันที่บอท่าน
โอเคนะคะค่ะ <laughs> เพราะว่าที่นี่ให้อยู่ได้แค่3
มาเลยซื้อให้มากล่อง
ทุ่ม
ปักลิง
อันนี้ยี่
ปักให้เนี่ย
ปักแล้วแม่แต่หมายถึงว่าขอส่งลิงก์เขามาแล้วแต่ว่าท่านเห็น เจ้าตรงทาแต่จังปักลิงก์ เขาส่งไปอะเด้เพ่นพักคือบ่เห็นเขาส่งไปใหม่บ่ มันก็น่านขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะ
ใช่ละ
น้องลีโอดีขึ้นแล้วจ้า ทุกคนมาร่วมงานได้หมดเนาะ
ค่ะต้องรอพรุ่งนี้อีกทีหนึ่ง ขึ้นบ่ คือบ่มีแม่
รักแอดมินเพนจ้า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
มาช่วยผู้ใหญ่บ้าน ไม่ได้มาช่วยจ้า เป็นพนักงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ แบบเต็มรูปแบบแล้ว
เอาคือนั่นขึ้นแท้ เพิ่นว่ามันสะดุดว่าซั่นมีแม่นบ่
มันสะดุดบ่
ข้อยก็บ่นั่นไง แสดงว่าคอมเมนต์ข่อยขึ้นก่อน
สถานที่ของเราพรุ่งนี้จ้ะ
คอมเมนต์ข่อยขึ้นก่อน
ของมันขึ้นก่อน เบิ้งสถานที่ของเรา
อีแม่ล่าสุดแอดมินติ๊กตื่นเต้นอื่นสิมีตัวจีน
ห่างหายจากการกินโตจีนโดนแล้ว
รอมาไหม
ขอไปกวาดเพิ่นน่ะ นี่กวาดให้ออกนี่
คุณมีเงิน
มื้อเริ่มไล่6 โมงจ้า
โอ้ตัวเนี้ยนี่ผู้ใดสิยกไปเนาะ
6 โมงแลง
มีเด็กร่วมกันหลายคน
6 โมงแลงถึงเที่ยง
หมุดมายังครับ
มันไม่ขึ้นเลยเดี๋ยวแม่เจ้าเห็นคอมเมนต์ข่อยจะปักว่า
คืน บ่เห็น
เดี๋ยวมันจะขึ้นเพราะว่าเขาส่งไปแล้ว
ใช่จ้าวันนี้บอส ออกรายการแฉ3 ทุ่ม ช่อง25
เดี๋ยวเรารวมพลัง
อันนี้คือ งานใหญ่ งานช้าง
เวทีก็จะเป็นเวทีเล็กๆ พรุ่งนี้ เจนนี่มาได้บ่มื้ออื่น
เจนนี่ยังไม่ confirm ค่ะว่ายังไง
อ๋อเจนนี่ยังไม่ confirm จ้า
แต่น้องลีโอก็อยากมาแต่ว่าอยากให้น้องพักมากกว่าเพราะเพิ่งแบบ เข้าโรงพยาบาล
โอเค
ฉุกเฉินวันนี้ฉุกเฉินแล้วก็ส่งตัวมาจากเพชรบูรณ์มา
อ๋อ
งานกรุงเทพ
แต่น้องอยากมามาก
แมน ตอนนั้นคือร้องเพลงนั่นก็เอาคือเพลงสุดท้ายนะนั่นจึงลง ซื้อบัตรนะคะซื้อบัตรใครยังไม่ซื้อบัตร
บ่ขึ้นเด้เพ่น
129 บาทเหมือนเดิมมาเบิ่งน้องๆแบบเล่นเกมแบบอีกโหมดนึงอีกแบบ
จ้ะ
สบายๆวันสบายของเราอย่างวันนี้จะพี่ไม่เห็นน้องๆเพราะว่าให้น้องๆพักผ่อน นานๆทีได้พัก
ขอบคุณนะคะ อีเพน เฟซมึงมันบ่ดีไง บ่สดบ่เซ็ตดอก
ไม่มาเลยเหรอแม่ลิง
ไม่มา เอาเป็นคนอื่นดู คอมเมนต์ขึ้นอยู่นี่ ไอ้ติ๊กลองเอาเครื่องส่งมาดู แอดมินเพนสวยนะเพิ่นย่อง
แม่นี่เครื่องเดียวกับเห็นอยู่
อ่ะบ่
หรือว่า Android ไหม
มาเลย เพ่นผัก อยู่ซ้ายล่ะดันเพ่นผัก
ป๊าด
บอมันมาแบบ
วันนี้เหรอแม่
ไหนล่ะนี่ไงแต่ว่าเขาไป
เขาบอกว่าดันดันเนี่ยเขาช่วยกันดัน
เขาดัน
ดันดัน
มันไม่ขึ้นเครื่องเรา
แต่ว่าไม่ขึ้นเครื่องนี้
นี่ปักหมุดแล้วนี่ ปักเรียบร้อยครับ
โอเคเลิศ
แม่ถือ ให้ได้
ดันดันดัน โอ้ยเมื่อย
ถ้าเกี่ยวกับ Android กับอันนี้ก็เกี่ยวนะ
ขอเศร้าเมื่อยจัก 3-5 นาทีครับ
แม่แอนกับแม่คิงไม่มาหรอคะ
แม่แอนถือกล้อง
มาค่ะ ยกมือก่อนมาค่ะ ถ้าไม่มีแม่คิงก็งานก็จะไม่เสร็จนะคะงาน
อย่าลืมซื้อบัตรกลุ่มปิดนะคร
คอสัตูมเบื้องหลังนี่มีแต่ยายคิง
บ พรุ่งนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้แล้ว
แต่ว่าแม่แอนน่ะมากมากกับบ่เกิดประโยชน์ดอกว่า
อย่าลืมจิ้มลิงก์นะครับจิ้มลิงก์
เรามีแต่คำเว้า
แม่ครับแม่ฝากหนะครับแม่ครับ
แล้วมีแต่คำเว้ายายแอนน่ะ มีแต่คำเว้าไหมยายแอน อืม ใช่จ้าเสียงแม่แอนค่ะ เสียงหนูจ้าแม่
รถตู้เราอยู่โน่นใช่ไหมพี่ รถตู้บอส
น้องก็ออกกำลังกายอยู่นะคะ น่าจะฮ้อนอ่ะมันฮ้อนโพดมันก็เลยน้องก็เลยว่าสบาย พรุ่งนี้เราเอาพัดลมอะไรนะพัดลมไอน้ำ 2 ตัวค่ะ
พัดลมไอน้ำมา เสริม
ลิงก์ไม่ขึ้น มาโจมแม่แน่สู
เดี๋ยวแม่
กูกับเมายาซ่าไปสีดหนาก็ได้ คุณจ่าผู้ใดถามหายายคิง ยายคิงกับบ่าวนอนหน้าอยู่พูน
ก็ไม่แอนนี่เหนียว
ติดธงอยู่
เกี่ยวไฟนอก
ว่างอยู่ด้วย แม่อันนี้ก็บ่เก็บได้สู
นี่ยังไงนะ
เอานี่ยาดมเจ้าเหนียว
ม่วงแมนของแม่
มีฮอดน้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่เอาทิ้งเลย
อ่ะมา
ถ่ายที่ไหนคะ ตรงนี้คือ
กังสดานมขอค่ะ
กังสดานสนามของมขค่ะ
ฝั่งกังสดานสนามหญ้าเทียมค่ะ
ค่ะ อิหยังคืออิหยังบอดแจ้งค่ะ มีรับเชิญใครไหม EP นี้ รอบอร์ดก็เลยจ้าว่าผู้ใดสิมารับเชิญบอ
แต่มีแน่นอน
แต่น่าจะมีแหละ มีอยู่ใช่ไหม
มีค่ะมีค่ะ
บอกให้เขาตัวโอ้ยบอก
ถ้าจะน่าจะเป็นน้
เขากุ้มตอนนี้เด้อ
องนุ่นธิดาพร
มืออื่น มืออื่นแอดมินสิเตรียมงานหลายคนบ่มีผู้ใดมาส่งลิงก์ให้เจ้าเด้อ
สวัสดีค่ะเลยสวัสดีแม่แอนสวัสดีค่ะ
ใครอยากเข้ากลุ่มแบบจวดจ้าดก็เข้าวัน
แม่คิงไม่มาเหรอแม่แอนมาจ้ะ
เข้าไปรอแบบ
นี้
พูดแม่คิงจะเห็นบ่เสือขาวๆ
สบายใจก่อน
เสือขาวคือยายคิงเสือน้ำเงินคือบ่าวนอนหน้าจ้ะ ถ้าแม่คิงบ่มาบ่แล้วเด้องานแบบนี้สิ ต้องเป็นอีเฒ่าคิงเท่านั้น งานหลาดงานหลวงสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะทุกคนรักษาสุขภาพสวัสดีค่ะ นาตีขับรถจ้ะนาตี
นาตีพักผ่อนเพราะว่ารอบ
พักผ่อนเพราะว่าจะต้องเดินสายอีก
อุดรไป สีเทพก็ 7-8 ชั่วโมง
ต้องเดินสายอีกยาว
กลับมาจากอันนี้อีกหลายชั่วโมง
เพิ่งเคยเห็นแม่แอนมาไลฟ์ อีหลีครั้งแรกของการถือโทรศัพท์ไลฟ์
เราบ่มีเวียกค่ะให้เราถือกล้อง
จ้าถูกต้อง
อยากให้น้องน้ำทิพย์มาจัง น้องมีงานประจำอยู่ น้องมีงานประจำจ้ะ
เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับ
โอเคไป ให้หนุ่มเวิร์นพาไป
สวัสดี 2,500 ท่านครับ สู้ๆนะทุกคนขอบคุณครับ ปูสาดรอแล้วจ้านี่ครับผมเดินปูสาดครับ กวางขวางแห้งเดินปูสาดเนี่ย <laughs> เบาเล่นครับ นี่คือสถานที่ที่เราจะแข่งกีฬากันพรุ่งนี้ครับ แล้วก็มีเวทีของท่านประธาน นะครับ ท่านประธานก็จะอยู่บนเวทีนะครับ ไลฟ์กี่โมง ก็เราจะเริ่มไลฟ์ตั้งแต่บ่าย 3เป็นต้นไปนะครับผม บ่าย 3นี่จะเป็นไลฟ์เปิดนะครับ ไลฟ์เปิดนะครับผมแล้วก็ไลฟ์กลุ่มปิดนี่เราก็น่าจะเริ่มสัก 5 โมงเย็นนะครับ รอในข้อไก่แล้วจ้าขอบคุณครับ มุมนี้ก็จะเป็นอาจารย์นักดนตรีนะครับผม แข่งกีฬาแล้วเฮาก็สิมีการเต้นหน้าฮ้านนะครับเพราะว่าเฮาก็จ้างหมอลำมาพร้อมนะครับสวัสดีครับแม่คิง
อุ๊ยสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ
สวัสดีพี่บ่าวนอนนาตอนนี้กำลังขึ้นคานไอ้บ่าวขึ้นคานป่ะครับผม
คุณท่านคุณค
ไอ้บ่าวขึ้นคาน
ต้องขอบคุณว่าต้องมีพี่บ่าวก็เลยจริงก็เลยรอดนะคะ
ครับ
เพราะว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะคะ เราอยากจะทำจุดตรงนี้หน่อยอันนี้คือเวทีนะครับพี่น้องเป็นเวทีเป็น center แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยอันนี้คือยังไม่เสร็จแต่ว่าเราจะเก็บรายละเอียดวันนี้ให้มันเยอะที่สุด
ครับ
และพรุ่งนี้จะมีข้อความจะมีอะไรมาใส่ให้มันสมบูรณ์แบบมากกว่านี้ แต่วันนี้ก็คือประมาณว่าเราจะเดินในส่วนของรายละเอียดให้มันแบบได้เยอะที่สุด เพราะว่า ทำงานกลางคืนมันไม่ร้อน
ครับ
ห้องก็เลยเลือกว่าเปิดไฟแล้วก็ทำงานนะสินะ
ครับผม
เปิดเสร็จปุ๊บเรากำลังจะทำแบบว่า background ให้มันแบบว่า smooth กับงาน มันก็จะเป็นธีมแบบว่าชมพูฟ้าเนาะ
ครับ
ชมพูฟ้า แล้วก็เดี๋ยว detail รายละเอียดพวกนี้นะมันจะมีเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็น โลโก้ของสปอนเซอร์ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของข้อความของทีมงานพรุ่งนี้ก็จะเอามา set up นะคะ ซึ่งก็จะมีทีมงานมาทำให้นะคะเราออเดอร์ไปแล้ว
ครับ เอ้ยละเอียดชัดเจน ขอบคุณแม่คิงครับ ชอบไอ้เหวินไลท์ขอบคุณครับ ก็เด็กๆก็เพิ่งมาถึงขอนแก่นนะครับพวกเขาก็อาบน้ำพักผ่อนกันนะเพราะพวกเขาไปงานที่เพชรบูรณ์มานะครับ พวกเราทีมแอดมินทีมเบื้องหลังก็มาเตรียมงานรอนะครับ พรุ่งนี้พวกเขาก็ต้องตื่นเช้านะครับผมแล้วก็ต้องมาซ้อมต้องมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ กติกากิจกรรม ต่างๆนะครับที่พวกเขาจะได้ ร่วมแข่งขันนะครับ ในข้อไก่รอในข้อไก่แล้วจ้าครับผม และเย็นๆหน่อยก็ได้อากาศจะได้ไม่ร้อนใช่ครับ ซื้อแล้วค่ะพร้อมค่ะขอบคุณครับ เหมือนสุดหล่อเสียงนุ่มละมุนละไมจ้าขอบคุณครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนของ Sound Engineer แล้วก็บอร์ดไฟนะครับเราก็จะต่อสาย ปั๊บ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  มาตรงนี้นะครับ คิดถึงแม่คิงครับแม่แม่เพื่อนๆ FC โตเกียวมิวสิกช่วยกันซื้อตั๋วเข้าไปเยอะๆนะคะขอบคุณครับเป็นตะมวนเนาะมวนแน่นอนครับผมมีเซอร์ไพรส์เยอะแยะมากมายเลยครับ การันตีเลยครับมวนแน่นอนเกินล้านเปอร์เซ็นต์ครับ ดีใจแม่คิงมาช่วยตลอดขอบคุณครับ ช่วยเหลือกันดีครับครับผมแม่คิงสุดยอดมากขอบคุณครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะทีมเบื้องหลังขอบคุณครับ อันนี้ ครับ ฮะ โอ้ยอย่าว่าเถอะเว้ย ป้าดใช้งานหนักหน่วงมากเลย ใช้งานหนักหน่วงมากดูสิ ป๊าด เป็นคนเบื้องหลังนี่ซ้ำค้อนไหวครับพี่น้อง แบกโต๊ะก็ได้แบกนะ ดูสิ ดูพวกเราทำงานสิ น้องลีโอดีขึ้นแล้วครับตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ พักรักษาตัวอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นชั้น2นะครับ พี่มดเข้าไปรอในข้อไก่ EP 10แล้วครับผมขอบคุณครับพี่มด ข้างบนนี่ต้องยกไปไหนครับ
ไปชีตก่อน
อ๋อกองไปนู้นโอ้ ขออนุญาตเศร้าเมยก่อนได้บ่ครับ แม่คิงมาอยู่โตเกียวมิวสิกช่วยบอสบิ๊กดีใจมากนี่ภาพเก่าที่เราคุ้นเคยครับ สำหรับมุมด้านบนเนาะเราก็จะติดกล้องไว้ตัวหนึ่ง นี่เอาไว้ดูมุมสูง ก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดของการแข่งขัน นะครับแล้วก็ภาพรวมทั้งหมดของงานปาร์ตี้ นะครับ ลิงก์ขึ้นไหมครับ แอดมินเบนไปใส่แอดมินเบนพักผ่อนครับ อยู่ออฟฟิศครับ
เส้นเดียวก็น่าจะได้นะ
อันไหนครับครู
ค่ะ
ผ้าเหรอ อ๋อ
เส้นเดียวก็สวยอยู่นะพี่บ่าวคะ เส้น
อยากไปดูหน้างานสดๆที่จอดรถมันน้อยมากเลยครับ
สีละเส้นก็สวยอยู่เลย
แล้วก็มันก็อยู่ในซอยแคบมากเลยนะครับที่จอดรถก็น้อยนะครับ
ไม่
เกรงว่าจะไม่สะดวก
ใช่พื้นที่รองรับดีกว่าพื้นที่รองรับมันค่อนข้างน้อยกับอากาศค่อนข้างร้อนกลัวมาแล้วจะร้อนกันอะไรเงี้ยฮะ
ใช่ไหมครับ เนาะ ครับ
ก็เลย เอาแบบนี้ก่อนหรือโอกาสหน้าบอสอาจจะทำเป็น ให้แฟนคลับแฟนเพลงได้มาแบบร่วมเล่นกิจกรรมด้วยกัน
แม่นะครับ
ก็ค่อยว่ากัน
เดี๋ยว ค่อยทำ meeting กับ FC เนาะ อันนี้เป็น meeting ภายในก่อนครับ ครับ เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์
เพราะว่า น้องๆตั้งแต่เปิดค่ายมาเห็นบอกว่ายัง ถ้าเด็กเศร้าเมื่อยอยู่เฮ็ดแต่งานมีแต่งานมีแต่ไหลกลุ่มปิดกลุ่มปิดมาครับ
ครับ
บ้างก็ออกคอนเสิร์ตอย่างนี้
ครับ
วันนี้ก็เลยอย่างวันเนี้ยเริ่มเลยเสร็จงานจากสีเทพก็ ให้น้องพักแล้วก็มื้ออื่นก็ไม่ต้องคิดอย่างไรก็มาเล่นเกมมาสนุกกัน
ครับ สวัสดีน้องเหวินรอในกลุ่มแล้วจ้าสู้ๆนะทุกคนขอบคุณครับน้องลีโอดีขึ้นแล้วนะครับ